ที่ป่าชุมชนเขาขนาหมู่ที่ ห้า บ้านคลองปลาหมอตำบลสาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกทเดชกล่อมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้รวมทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกของประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อมในเนื้อที่ สิบห้า ไร่สำหรับต้นไม้ที่นำมาปลูกมีมะค่าโมง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต้นต้นหางนกยูง สองพัน ต้น ต้นประดู่ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น ต้นสะเดาป่า สองร้อยห้าสิบ ต้น รวมทั้งสิ้น ห้าพัน ต้น โดยมีพันตำรวจเอกพรเทพบุญเกตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนพันตำรวจโทจำลองมีแสงรองผู้กำกับการพันตำรวจโทนิวัฒน์คันธานันท์รองผู้กำกับการสอบสวนนำเจ้าที่ตำรวจกว่า ยี่สิบ นายพระภิกษุสงฆ์และประชาชนผู้นำท้องถิ่นจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนร่วมกันปลูกป่าโดยมีนายณัฐรัตน์พรธาดาวิทย์ประธานบริษัททองขาวกล่าวรายงานนายบารมีบุญสินทวีที่ปรึกษาโครงการจัดสถานที่ให้การต้อนรับซึ่งในการปลูกป่าครั้งนี้ผลที่คาดว่าจะได้รับเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ในที่สาธารณะในเขตชุมชนและประชาชนเกิดความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้รักสิ่งแวดล้อม